สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านนิทานกันอีกแล้วนะคะ ชื่อเรื่องว่า Shark in the Park ฉลามในสวน เดี๋ยววันนี้ครูจะมาแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พร้อมหรือยัง Shark in the Park ฉลามในสวน ในสวนสาธารณะมีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง เขากำลังลองของเล่นใหม่ของเขา ดูสิคะ เขาได้กล้องส่องทางไกลเป็นของเล่นใหม่ค่ะ เขามีชื่อว่าทิโมธีนะคะ ทิโมธีโพบ ทิโมธีโพบ ตอนนี้กำลังมองผ่านกล้องส่องทางไกล เขามองขึ้นไปข้างบน เขามองลงมาข้างล่าง เขามองไปทางซ้าย เขามองไปทางขวา และเขาก็มองไปรอบๆ แล้วทันใดนั้นเองเขาก็เห็น โอ้โห มันน่าตกใจมากเลย หรือว่านั่นจะเป็นฉลามในสวน อุ๊ย ใช่ฉลามหรือเปล่าคะ มาดูกัน มาดูกัน โอ้โอ ไม่ใช่ฉลามที่แท้ก็เป็นแค่แมวเหมียวนี่เอง เมียวเมียว ทิโมธีโพบ ทิโมธีโพบมองผ่านกล้องส่องทางไกลอีกครั้ง เขามองขึ้นไปข้างบน เขามองลงมาข้างล่าง เขามองไปทางซ้าย เขามองไปทางขวา และเขาก็มองไปรอบๆ อุ๊ย ทันใดนั้นเองเขาก็เห็น โอ้โห มันจะต้องเป็นฉลามแน่ๆเลย เขาตะโกนร้องออกไปสุดเสียง มีฉลามอยู่ในสวน อุ๊ย ใช่หรือเปล่านะ มาดูกันสิว่าใช่หรือเปล่า ใช่ฉลามหรือเปล่า โอ๊ย นั่นมันไม่ใช่ฉลาม มันก็แค่อีกานั่นเอง กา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  อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ และแล้ว ทิโมธีโพบ ทิโมธีโพบก็ลองมองผ่านกล้องส่องทางไกลเป็นครั้งสุดท้าย เขามองขึ้นไปข้างบน เขามองลงมาข้างล่าง เขามองไปทางซ้าย เขามองไปทางขวา และเขาก็มองไปรอบๆ ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นสิ่งนี้อีกแล้ว มันไม่ต้องสงสัยเลย มันจะต้องเป็นฉลามแน่ๆเลย และเขาก็ตะโกนออกไปสุดเสียงว่า มีฉลามอยู่ในสวน อุ๊ย และแล้ว และแล้ว เรามาดูกัน ใช่ฉลามหรือเปล่านะ โอ๊ย ไม่ใช่ฉลามซะหน่อยที่แท้ก็เป็นผมของคุณพ่อนั่นเอง ทันใดนั้นคุณพ่อก็บอกว่า ทิโมธีโพบ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านกัน ทิโมธีก็จูงมือพ่อกลับบ้าน แล้วก็บอกกับพ่อว่า โอ๊ย ที่แท้ในสวนของเรานี่ก็ปลอดภัย แล้วก็ไม่มีฉลามอยู่ในสวนสักหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ แต่นั่นอะไรนะ <laughs> จบแล้วนะคะวันนี้ Shark in the Park ก็เป็นนิทานที่รวมคำศัพท์ง่ายๆ แล้วก็สนุกมากๆ เดี๋ยวครูก็จะอ่านเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้ฟังในอีกคลิปหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ